เอาเยอะๆ เลยอีดาว ใส่เยอะๆ งานแต่งในหมู่บ้านทีไรนะ เราต้องเอาให้คุ้ม
เออ เอาคุ้มๆ เลยเว้ย
ตัก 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 ตัก
เอ๊ะ เอาถุงมาอีกดิ ไม่พอแล้วเนี่ย
เฮ้ย ฝ้าย นี่แกมีความสุขมากๆ เลยนะ อันนี้
ขอบคุณนะเพื่อนซิน เชิญเข้างานเลยจ้า
ดีใจอะ
เป็นไงบ้างคุณ ซองหนาไหม
อื้อหือ คุณ บางกระติ๊ดเดียว สงสัยจะใส่แค่ 1,000 เดียวละมั้ง
งานนี้เปล่าวะ เฮ้ย ไอ้ก้าเพื่อนรัก โอ้โหย ดีใจด้วยนะเว้ยเพื่อน ได้แต่งงานเป็นฝักเป็นฝาสักที
เออ ขอบใจว่ะ มึงนี่เมาตั้งแต่หัววันเลยนะ
กูก็กะจะมากินเหล้าฟรีงานมึงต่อเนี่ย ขอบใจนะเว้ย
เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวดิ อย่าลืมใส่ซองก่อนเข้างานดิวะเพื่อน
เออ เออ กูลืม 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 โอ้ย นี่เว้ยเพื่อน นี่นะ เรียบร้อย ดีใจเว้ยเพื่อน ไหนเหล้าฟรีวะ
คุณ นี่คุณทำไมต้องมีเพื่อนขี้เมาขนาดนี้ด้วยเนี่ย ซองยับขนาดเนี้ย สงสัยจะใส่แค่ไม่กี่ร้อย
ก็นั่นนะดิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ช่างเถอะ 2,000 ใครมันใส่มา 2,000 วะ หมิงโรงสี โอ้โห ไอ้หมิง เป็นถึงเจ้าของโรงสี ใส่มาให้แค่ 2,000 โห นี่ถ้าไม่ติดว่ามันรับซื้อข้าวจากนาเรานะ ตัดหน้ามันแล้ว
500 บาท อีหน้าไหนมันใส่มาแค่ 500 บาทวะ ขอดูหน่อยสิ ฮะ ซินสวนลำไย อีซิน เป็นถึงกับเจ้าของสวนลำไย 100 ไร่ ใส่มาแค่ 500 เองเหรอวะ กูจะเอาขี้ไปปาหน้าบ้านมัน
เฮ้ย คุณ
ฮะ อะไร
ซองเนี่ยหนาตึบเลยอะ
อุ้ย จริงเหรอคุณ
เออ น่าจะมีสัก 30,000
อุ้ย คืนทุนแล้วเว้ย สาธุ
ปังปัง อ๋อ แบงค์ 20 ล้วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 300
ของใครวะ
เอและดาวแพ็คคู่ดูโอมาด้วย
ฮะ อีเอกับอีดาว คุณ ฉันเห็นอีเอกับอีดาวนะมันแอบตักอาหารในงานเราอะ กลับไปด้วยนะ อีพวกบ้านนอกเอ้ยสองตัวมันใส่มาแค่300
หาต่อหาต่อ
ฮะ1 บาท ใครวะ พบ คุณ นี่พบเพื่อนคุณที่ขี้เมาไม่ใช่เหรอ ใส่มาให้แค่1 บาทเองคุณ
ไอ้พบ คนแบบมึงอ่ะต้องเจอแบบนี้
เอาเฮ้ย นี่มีเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่หรอมีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน
ก็ไอ้พบเนี่ยดิ งานแต่งกูอ่ะใส่ซองมาแค่บาทเดียวมันยังไม่เกินมาเหรอวะทุเรศ
โอ้ยกูก็นึกว่าเรื่องอะไรเรื่องนี้เองเหรอ
นี่ยังกล้าหัวเราะอีกเหรอคิดว่าเป็นเรื่องตลกมากหรือไง
ตลกร้ายที่เป็นเพื่อนกับมึงอ่ะมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอเรื่องที่มึงโกงเงินกูอ่ะ
ไอ้กล้าโกงเงิน
ไอ้พบ มึง เกี่ยวข้าวของมึงเสร็จแล้วเหรอวะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวว่าจะเอาข้าวไปส่งที่โรงสีเฮียหมิงอ่ะ มีอะไรเปล่า
คือพอดีว่า คนงานของกูไม่สบายอ่ะแล้วทีเนี้ยกูเกี่ยวข้าวคนเดียวไม่ไหวอ่ะ มึงไปช่วยกูเกี่ยวข้าวหน่อยดิ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเกี่ยวเสร็จแล้วอ่ะกูรวดเอาข้าวของมึงไปส่งที่โรงสีให้ นะ
ก็ได้ เฮ้ยไอ้ก้า ข้าวกูขายได้เท่าไหร่วะ
ได้เท่านี้เองว่ะ ช่วงเนี้ย เศรษฐกิจของคุณหมิงเขาไม่ค่อยดีว่ะ
เฮ้ยได้แค่นี้จริงเหรอวะ ข้าวกูตั้งหลายกระสอบมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เฮ้ยมึงอะไรนักหนาวะ ก็คุณหมิงเขาให้มาแค่เนี้ย ถ้าคราวหน้ามึงไม่พอใจ มึงเอาข้าวของมึงอะไปขายที่อื่น แต่ตอนเนี้ย มึงอย่าเสือกไปคุยกับคุณหมิงนะเว้ย ช่วงเนี้ย แกอารมณ์ไม่ค่อยดีแกไม่รับแขกว่ะ
เฮ้ยไอ้ก้า เฮียหมิงครับเฮียหมิง
เอาว่าไงหนุ่ม
คือ เงินที่เฮียให้
ทำไมล่ะ ไม่พอใช้หรือว่ายังไงฮะ
คือมันน้อยไปครับเฮีย เงินแค่นั้นน่ะ ผมเอาไปหมุนอะไรไม่ได้หรอกนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากขายให้โรงสีเฮียนะครับ
เฮ้ย เฮียให้ไปตั้ง 50,000 นะเว้ย ยังไม่พอเหรอ เฮียอุตส่าห์เพิ่มทิปไปให้ด้วยนะนั่นอ่ะ
ฮะ เฮียให้มา 50,000 เหรอครับ
ก็เออสิวะ
ไอ้ก้า ค่าแรงที่กูไปช่วยมึงเกี่ยวข้าว กูยังไม่ทวงสักบาท ก็เห็นมึงเป็นเพื่อนเถอะ ทำไมมึงทำแบบนี้กับกูวะ
ก็มึงเต็มใจช่วยกูเองไม่ใช่เหรอวะ แต่เรื่องเงินน่ะ กูก็ต้องเอามาลงงานแต่งก่อน มึงเข้าใจกูหน่อยสิ
โหย ไอ้ภพ มึงเลิกคบไอ้ก้าเหอะ จนป่านเนี้ยมันยังไม่สำนึกเลยเนี่ย
เออ ใช่ ถ้าไม่มีเงินแต่งงานอะ พวกมึงจะแต่งทำไมวะ
หุบปากไปเลยนะอีเอ แหม พวกมึงก็ใช่ย่อยนะ สองคนอะใส่ซองมาแค่ 300 มึงอีกตัวไอ้ซิน แหม ใส่ซองมาแค่ 500 มันจะงกอะไรขนาดนั้นวะ เป็นถึงกับเจ้าของสวนลำไย 100 ไร่อะ
เออ ก็เพราะว่ากูรู้ไง ว่ามึงเนี่ยบอกให้ญาติพี่น้องมึงตัดราคาลำไยกู ปีที่แล้วเนี่ยลำไยกูเลยขายไม่ออก กูใส่ซองให้มึง 500 บาทเนี่ย ก็บุญโถแค่ไหนแล้ววะ ใครจะคบกับอีนี่ก็เชิญนะ กูเลิกคบ
เออ ไปเลย เออ ไปเลย เออ เหม็นขี้หน้าว่ะ
โห พอกันทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละ โห ขยันสร้างศัตรูไปทั่ว ต่อจากนี้ก็ขอให้เจริญเจริญนะ
เออ ไอ้ภพ ถ้าเอ็งจะคบพวกมันต่อนะ ก็คิดดีๆ แล้วกัน ไปเว้ย
กูเสียใจจริงๆ ว่ะ ที่มึงทำแบบนี้กับกูอะ ต่อจากนี้ไป
เออ กูไม่อยากคบมึงเป็นเพื่อนหรอก คนในหมู่บ้านเนี่ย มีแต่คนโง่ๆ คอยดูนะ ไม่มีกูสักคนอะ หมู่บ้านเนี่ย เอ้า พี่หมิง คุณหมิง สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ผมนึกว่าคุณกลับไปแล้วซะอีก
อ๋อ ยังหรอกครับ
<laughs>
ผมได้ยินเรื่องราวจากชาวบ้านทั้งหมดแล้วนะครับ ผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆ ผมตัดสินใจแล้วล่ะว่าต่อไปเนี้ยจะไม่รับซื้อข้าวคุณอีกต่อไป โชคดีนะครับ
คุณหมิง คุณหมิง โถ่ย
โอ๊ย จะเอายังไงดีล่ะทีเนี้ย โอ๊ย